ค่ะ สวัสดีนะคะค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกันนะคะค่ะ ในหัวข้อเรื่องนะคะ ปิดผมขาวให้ปลอดภัยค่ะ ด้วยการใช้พิญญาดาสมุนไพรค่ะ อันนี้เลยนะคะค่ะนะคะ คนไหนเข้ามาแล้วนะคะ ดูให้จบนะคะว่าข้อดีของการใช้ปิดผมขาวนะคะ ที่ไม่มีไฮโดรเจนและแอมโมเนียเป็นอย่างไรนะคะค่ะ ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าตัวแจนเองนะคะ เป็นคนที่มีปัญหาผมขาวตั้งแต่เด็กนะคะ ก็เลยนะคะเนี่ยค่ะ ผมขาวเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ ผมขาวตั้งแต่เด็กเลยนะคะค่ะ แล้วก็ย้อมสารเคมีมาบ่อยมากนะคะ ย้อมมาเป็นเวลาเกือบ แปด ปีค่ะนะคะ ย้อมจนรู้สึกว่าแสบหนังศีรษะแสบตานะคะค่ะ ก็เลยนะคะ พอเกิดอาการแสบตาแสบหนังศีรษะเพราะว่าใช้สารเคมีมาเรื่อยๆ คนไหนเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดรูปหัวใจด้วยนะคะค่ะนะคะ ขอบคุณค่ะค่ะนะคะ ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังนะคะว่าถ้าปิดผมขาวนะคะ โดยที่ไม่มีไฮโดรเจนไม่มีแอมโมเนียเป็นอย่างไรนะคะค่ะ ก็อันนี้เลยนะคะ ก็แนะนำเลยค่ะว่าปิดผมขาวจะต้องใช้ของพิญญาดาสมุนไพรค่ะ เพราะอะไรถึงจะต้องใช้พิญญาดาสมุนไพรทราบไหมคะข้อหนึ่งคือไม่มีไฮโดรเจนค่ะ ข้อสองคือไม่มีแอมโมเนียค่ะนะคะ แล้วก็ปราศจากสารก่อมะเร็งนะคะ แล้วก็คนที่สำคัญค่ะ แม้แต่คนท้องก็ย้อมได้นะคะค่ะ คนท้องก็ย้อมได้เลยนะคะ ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังอะค่ะ ว่าทำไมจะต้องใช้ปิดผมขาวของพิญญาดานะคะค่ะ และก็ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถว่าลูกค้าเอ่อมีหลายท่านถามว่าย้อมบ่อยได้ไหม ย้อมบ่อยได้นะคะ ไม่เป็นอันตรายต่อหนังศีรษะนะคะ ย้อมบ่อยได้เลยนะคะค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ วิธีการใช้ถามว่าใช้อย่างไรใช่ไหมคะ วิธีการใช้ก็คือใช้ได้ง่ายมากค่ะหนึ่งซองนี้นะคะยี่สิบกรัมนะคะหนึ่งซองยี่สิบกรัมนะคะ ใช้ได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งขึ้นอยู่กับปริมาณของผมขาวนะคะ ขึ้นอยู่ปริมาณของผมขาวนะคะ ก็คือทำเฉพาะโคนเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องทำเอ่อไม่ต้องทำทั้งหนังศีรษะนะคะทำทำแค่โคนอย่างเดียวนะคะนะอ่าหนึ่งซองมียี่สิบกรัมนะคะหนึ่งซองมียี่สิบกรัมค่ะ วิธีการใช้ถามว่ามีกี่สีใช่ไหมคะ มีสองสีค่ะ มีสองสีค่ะ คือสีน้ำตาลและสีดำนะคะ มีสองสีนะคะ คือสีน้ำตาลและสีดำนะคะค่ะ สีน้ำตาลของเราจะเป็นน้ำตาลธรรมชาตินะคะ น้ำตาลธรรมชาติ ส่วนสีดำก็จะเป็นดำธรรมชาติเลยเหมือนกันค่ะ บางคนถามว่า ผสมสีกันได้ไหมผสมสีได้ค่ะนะคะก็คือเอาสีน้ำตาลมาผสมสีดำได้นะคะก็จะออกมาเป็นน้ำตาลเข้มนะคะบางคนไม่อยากจะเป็นน้ำตาลแบบ natural brown น้ำตาลธรรมชาติอย่างเดียวรู้สึกว่าไม่โอเคก็เอามาผสมได้ค่ะสัดส่วนในการผสมก็คือห้าสิบต่อห้าสิบนะคะอย่างเช่นคุณใช้ยี่สิบกรัมใช่ไหมคะซองหนึ่งคุณใช้ยี่สิบกรัมก็สีน้ำตาลสิบกรัมนะคะสีดำอีกสิบกรัมนะคะก็เป็นยี่สิบกรัมนะคะค่ะเพราะฉะนั้นก็คือวิธีการใช้ก็เทนะคะเนี่ยค่ะอันนี้คืออุปกรณ์ง่ายๆสามารถย้อมเองย้อมเองได้ที่บ้านนะคะอุปกรณ์ง่ายๆคือแปรงกับถ้วยย้อมผมนะคะแปรงกับถ้วยย้อมผมนะคะอ่าอันนี้นะคะก็เทเข้าไปนะคะเทสีน้ำตาลนะคะลงไปในถ้วยนะคะแล้วก็ผสมนะคะผสมหนึ่งซองนะคะผสมน้ำประมาณหกช้อนโต๊ะนะคะหนึ่งซองผสมน้ำอย่างนี้ค่ะอันนี้คือช้อนโต๊ะนะคะหนึ่งซองผสมน้ำหกช้อนโต๊ะนะคะ อ่าสี่ห้าหกนะคะพอผสมน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็คนๆนะคะคนให้ละเอียดละเอียดนะคะคนให้เป็น เนื้อนะคะเนื้อออกโคลนๆหน่อยๆนะคะคนให้เป็นเนื้อออกโคลนๆหน่อยๆนะคะอ่าแล้วก็มาป้ายนะคะมาป้ายที่ผมขาวนี้ได้เลยนะคะป้ายเนี่ยค่ะป้ายตรงโคนนะคะป้าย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 ตรงโคนนะคะป้ายอย่างเดียวนะคะป้ายตรงโคนนะคะป้ายป้ายพอป้ายแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะทิ้งไว้ห้าสิบนาทีเท่านั้นค่ะทิ้งไว้แค่ห้าสิบนาทีเท่านั้นนะคะแค่ห้าสิบเท่านาทีเท่านั้นแล้วก็ล้างออกด้วยแชมพูปกตินะคะล้างออกด้วยแชมพูปกติที่สำคัญกลิ่นนะคะกลิ่นจะไม่มีกลิ่นเหม็นไม่มีกลิ่นฉุนเลยนะคะกลิ่นจะไม่เหม็นไม่ฉุนเลยนะคะแล้วแล้วก็ไม่แสบตาไม่แสบหนังศีรษะด้วยค่ะหลังรู้สึกระหว่างย้อมจะเย็นเย็นหนังศีรษะนะคะเย็นเย็นหนังศีรษะไม่แสบตาไม่แสบหนังศีรษะนะคะค่ะหลังย้อมแล้วนะคะไม่ทำลายรากผมค่ะผมไม่ร่วงนะคะผมไม่ร่วงไม่ทำลายรากผมนะคะ ราคาเท่าไหร่ใช่ไหมคะราคานะคะหนึ่งซองราหนึ่งซองราคาแปดสิบเก้าบาทค่ะหนึ่งซองราคาแปดสิบเก้าบาทได้ประมาณห้าสิบ พี วี นะคะหนึ่งซองแปดสิบเก้าบาทห้าสิบ พี วี นะคะค่ะ ก็เลยต้องบอกก่อนเลยว่าอันนี้คือเป็นแบรนด์นะคะพิญญาดาสมุนไพรมีมาสิบสามปีแล้วแต่ซึ่ง นำเนี่ยค่ะมาขายในบริษัทลีกาโน่นะคะเพื่อให้คนลีกาโน่ย้อมผมได้อย่างปลอดภัยแล้วก็มั่นใจนะคะไม่แสบตาไม่แสบหนังศีรษะนะคะะตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะคะถ้าซื้อยี่สิบซองนะคะยี่สิบซองแถมกระเป๋าหนึ่งใบนะคะยี่สิบซองแถมกระเป๋าให้หนึ่งใบนะคะค่ะยังไงก็ ลองใช้พิญญาดาสมุนไพรกันดูนะคะต้องบอกก่อนเลยว่าของดีนะคะมีอยู่จริงและก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะค่ะยังไงก็วันนี้ก็ฝากพิญญาดานะคะสองสีนี้นะคะยี่สิบกรัมนะคะสีน้ำตาลและสีดำนะคะค่ะไปก่อนค่ะมีอะไรก็เอ่อถามได้นะคะไปก่อนค่ะบ๊ายบาย